สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ จะพามาทำผัดเผ็ดใบยี่หร่าค่ะ ผัดเผ็ดโครงไก่นะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวสิผัดสไตล์อีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนเครื่องแกงค่ะ ก็จะมีตะไคร้ค่ะ หอมแดง พริกแห้งค่ะ แล้วก็กระเทียมนิดนึงนะคะ พี่น้อง แล้วก็ผิวมะกรูด แล้วก็ลูกผักชีฝรั่งนะคะ ที่เป็นดอกๆนะคะ พี่น้อง เอามาโขลกใส่นำ รับรองว่าแซ่บนะคะ ก็จะมีใบยี่หร่าสดๆจากสวนค่ะ มะเขือพวงกับพริกโดดค่ะ พี่น้องนะคะ ส่วนโครงไก่ค่ะ เยาสับไว้แล้วค่ะ ล้างทำความสะอาดไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ เลาะไขมันเลาะหยังออกนะคะ พี่น้อง เอาแต่ส่วนที่พอกินได้ค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะนะคะ มากน้อยแล้วแต่เฮาค่ะ แต่ว่าโครงไก่เฮาก็สิมีมันแน่นะคะ พี่น้อง ใส่เฮาก็โยโย่ไว้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่พริกลงไปผัดให้หอมค่ะนะคะ ผัดไฟอ่อนๆกลางๆก็ได้ค่ะ พี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆให้หอมอีหลีค่ะนะคะ ถ้าเป็นไปได้ให้ผัดจนจามฟิตๆพุ้นละค่ะพี่น้อง ค่อยสิแซ่บนะคะ แต่ว่าเยาอยู่บ้านเจ้านายค่ะพี่น้อง แล้วเยาเฮ็ดโดนปานนั้นบ่ได้ แล้วลาวสิเหม็นนะคะ พี่น้อง เพิ่นสิเหม็นพริกแกง เพิ่นบ่คือเฮาอะค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวก็จะผัดพอหอมก็พอค่ะ นะคะ ผู้ใดมักน้ำมันหลายๆใส่ได้อีกเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าของเยานี่อาศัยน้ำมันไก่เด้อออกอีกค่ะนะคะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ที่สำคัญคือ <coughs> ดอกผักชีฝรั่งค่ะพี่น้อง ถ้ามีใส่ลงไปนำค่ะ นี่ค่ะ ที่อยู่แบบจั่งซี้นะคะ นะคะ รับรองว่าหอมทุกเมนูที่เฮาเฮ็ดเป็นผัดเผ็ดค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่โครงไก่ลงไปรวนให้สุกเลยค่ะ ขนาดว่าสิบ่เอาฉุนแฮงเด้อพี่น้อง <coughs> ยังจามฟิตๆอยู่ค่ะ นี่ค่ะ รวนไปเรื่อยๆเด้อค่ะ อย่าฟ้าวใส่น้ำนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเติมน้ำ ให้โครงไก่เราสุก แล้วก็ไม่มีสีแดงๆก่อนค่ะ ค่อยใส่น้ำลงไปค่ะ รับรองว่าบ่มีคาวนะคะ รับประกันได้สูตรของเยานี่ค่ะ แต่ถ้าส่ำนี้เฮาใส่น้ำลงไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง คาวแท้แน่นอนค่ะ นะคะ เดี๋ยวเยาผัดไปเรื่อยๆ ให้สุกคักๆ ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกรอบนึงค่ะ พอเริ่มสุกค่ะ ไม่มีสีแดงๆ แล้วค่ะ ให้เติมน้ำลงไปเลยค่ะพี่น้อง ที่เห็นอยู่ตอนแรกนี่บ่ได้เติมน้ำเลยค่ะพี่น้อง น้ำโครงไก่ออกนะคะ เยาบ่ได้เติมน้ำ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดเยาบ่ใส่หลาย เพราะว่าเยาใส่ผิวมะกรูดไปแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิขมสิเฟื่อนนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยชูรสนิดนึงค่ะ นะคะ มักไผมักมันค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ ทีนี้ให้โครงไก่เฮาสุกคักๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ให้สุกแล้ว แต่ว่าให้พี่น้องอยากให้มันนุ่มนะคะ อยากให้มันเปื่อยเนี่ยก็เคี่ยวอีกจักหน่อยนึงค่ะพี่น้อง เพราะว่าของเยานี่ว่าจะเคี่ยวอีกจะประมาณ 15 ถึง 30 นาที เพราะว่าเฮากินข้าวกันหลายคนนะคะ ผู้ฟันบ่ดีก็มีคือจั่งป้าซี้ค่ะพี่น้องนะคะ ก็อยากให้เพิ่นกินได้นำนะคะ เดี๋ยวเยาเคี่ยวไปก่อนประมาณจัก 15 นาทีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาใส่มะเขือพวงแล้วก็ชิมรสค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง หลังจากเยาผัดมาได้ เคี่ยวมาได้ประมาณ 15 นาทีค่ะนะคะ หลังที่จากผัดไปแล้วรอบนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสค่ะ รสชาติมันคือเป๊ะเวอร์แท้พี่น้องนะคะ แซ่บเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะใส่มะเขือพวงกับพริกโดดลงไป เพราะว่าเยาเป็นคนกินเผ็ดพี่น้องนะคะ แต่เพื่อนๆ กินข้าวนำนะ เพิ่นบ่กินเผ็ดกินเค็มนะคะ ผู้หนึ่งบ่กินเผ็ด ผู้หนึ่งบ่กินเค็มค่ะพี่น้องนะคะ เฮาก็เลยต้องเฮ็ดแบบว่า ให้กินได้ทุกคน ทางสายกลางก็คือ เมื่อเยามักกินเผ็ด เยาก็ใส่พริกโดดลงไปค่ะ เยาก็กินพริกโดดลงไปนำนะคะ พี่น้องนะคะ หอมหอมพี่น้อง เครื่องแกงเยาหอมอีหลีนะคะ เยาบ่ฮู้ว่าเพื่อนๆ เคยลองเฮ็ดกันหรือยัง เพราะว่าเยาเฮ็ดไปหลายคลิปมาก แล้วก็เยาก็บอกว่าให้ลองเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ ดอกผักชีฝรั่งจั่งซี้ค่ะ ถ้าไปเฮ็ดขาย รับรองว่าผัดเผ็ด ประเภทผัดเผ็ด ผัดฉ่า รับรองว่าขายดี ลูกค้าต้องกลับมา เพราะว่ากลิ่นของเครื่องแกงที่เฮาผัดนี่มันสิหอมเตะจมูกหวนๆ เลยค่ะ นะคะ เติมน้ำจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าหยัง เยาสิใส่ผักค่ะทีนี้ หลังจากนั้นค่ะ ปิดท้ายด้วยใบยี่หร่านะคะ ใบยี่หร่าของเรานี่ค่อนข้างที่จะแก่หน่อย แล้วก็ใบใหญ่นะคะ เยาก็เลยสิผัดดนแน่นะคะ ป๊าดพี่น้อง ความหอม ความแซ่บ เมนูนี้เฮ็ดยามใดค่ะพี่น้อง ติดใจ ป้าก็ติดใจที่อยู่ด้วยกันนี่ค่ะ เพราะว่าขนาดลาวฟันบ่ดีนะคะพี่น้อง ก็ให้ผัดโครงไก่เมนูนี้ลาวกินข้าวได้นะคะ ลาวมัก หอมฮวนๆ ค่ะพี่น้อง อยากให้ได้กินนำเด้ค่ะ เติมน้ำอีกหน่อยหนึ่ง เพื่อให้มีน้ำขลุกขลิกคลุกข้าวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพยายามผัดให้ใบยี่หร่าเฮาโดนความร้อนให้มันสุกคักๆ ให้มันเปื่อยแหน่จักนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ เพื่อที่จะกินได้ค่ะนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ โครงไก่ ผัดเผ็ดโครงไก่ใส่ใบยี่หร่าค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเยาตักใส่จานให้เบิ่งค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ผัดเผ็ดโครงไก่ใส่ใบยี่หร่าค่ะพี่น้อง กำลังฮ้อนๆ ควนฮวนๆ เลยค่ะพี่น้อง รสชาติจัดจ้านถึงใจค่ะ และที่สำคัญค่ะ เครื่องสมุนไพรค่ะ ที่เยาโขลกลงไปนะคะ ก็จะมีตะไคร้ หอมแดง กระเทียมนะคะ พริกแห้ง ผิวมะกรูด แล้วก็ลูกผักชีฝรั่ง หรือว่าดอกผักชีฝรั่งค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปนำ เอาอยู่เลยค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง แซ่บสุดยอดเมนูนี้นะคะ ความแซ่บ ความนัว ความหอมอยู่ที่เครื่องแกงที่เยาโขลกเด้อค่ะพี่น้อง เยาบอกไว้หลายคลิปอยู่นะคะ อยากให้พี่น้องลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากหรือเฮ็ดขายเบิ่งค่ะ มันจะมีความหอมหอยค่ะ เวลาที่เฮาเฮ็ดกินนะคะพี่น้อง เอามาผัดกันนะคะ ผัดกับน้ำมัน แล้วก็ค่อยมาใส่ไก่ ใส่ปู ใส่ปลา ใส่หยังได้เบิด หรือว่าจะเป็นปลาไหลแฮ่งสุดยอดค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดกินนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ นะคะพี่น้อง บ่มีหวง บ่มีกัก บอกให้เบิดค่ะพี่น้องนะคะ เพื่อพี่น้องเอาไปต่อยอด หรือว่าเอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากนะคะ เยาเฮ็ดแล้วมันแซ่บมันนัวก็เลยบอกต่อค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ ทุกผู้ทุกคน เอาถ้วย เอาชาม เอาจานเข้ามาค่ะ กำลังฮ้อนๆ ควนฮวนๆ ค่ะ ผัดเผ็ดโครงไก่ใส่ใบยี่หร่าค่ะ